เสียงดังกรอบแกรบในเข่ากำลังบอกอะไรเรา ใครที่ได้ยินเสียงนี้มาฟังคลิปนี้เลยค่ะ เคยเป็นไหมคะเวลาที่เรานั่งนานๆ แล้วก็ลุกขึ้นยืนก็จะมีเสียงดังกรอบแกรบในเข่าเรา หรือจะเดินขึ้นลงบันไดหรือว่าจะขยับหัวเข่าก็ยังมีเสียง ซึ่งถ้าหากว่าหัวเข่าของเรามีเสียงดัง แต่ว่าไม่ได้มีอาการปวด ก็อาจจะเป็นการขบกันระหว่างเนื้อเยื่อเส้นเอ็น กับผิวของกระดูกอ่อนที่หัวเข่าเรา แต่ถ้าหัวเข่ามีเสียงดังร่วมกับมีอาการปวดด้วย นี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณเข้าข่ายว่าข้อเข่าเรากำลังจะเสื่อม ซึ่งไม่ควรปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะ เพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเราค่ะ เพราะฉะนั้นรีบปรึกษาแพทย์เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแตงโมก็มีวิธีดูแลปฏิบัติตัวนะคะ เมื่อเข่าของเรามีเสียงดังกรอบแกรบหรือว่าเข้าข่ายหัวเข่าเสื่อม 1. นอกจากเราจะปรับอิริยาบถแล้วนะคะ ในการไม่ทำร้ายหัวเข่าอย่างเช่น ยกของหนัก หรือว่ายืนนานๆจนเกินไป หรือดูแลน้ำหนักตัวไม่ให้เกินเกณฑ์ แล้วก็ควรจะทานอาหารที่เสริมบำรุงกระดูกค่ะ เพื่อให้กระดูกและข้อของเราแข็งแรงค่ะ อย่างเช่น 1. โยเกิร์ต 2. ไข่ค่ะ 3. ปลาทะเล แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่มีแป้งและน้ำตาลนะคะ เพราะว่าแป้งและน้ำตาลค่ะจะทำให้การอักเสบเป็นหนักมากขึ้นนะคะ หรือถ้าใครอยากทานอาหารเสริมก็แนะนำเป็นพวก UC2 คอลลาเจนนะคะ แต่ถ้าไม่อยากทานอาหารเสริมนะคะ ก็แนะนำอาหารที่มีคอลลาเจนสูงนะคะ ที่ทุกคนสามารถทำได้นั่นคือซุปกระดูกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกหมูกระดูกวัวกระดูกไก่ได้หมดเลยนะคะทำน้ำซุปกระดูกทานทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นแหล่งคอลลาเจนชั้นดีเลยค่ะ